ที่นั่งพระราชา
จุดสุดท้ายนี่ครับ
อันนั้นครับ จุดสุดท้าย
นี่คือที่นั่งพระราชา คือจุดสุดท้ายของบ่อ 12
วันนี้นี่มันเข้ามาหลายที่ไหน
ครับ เข้ามานี่
ครับ ข้ามมาสองเบื้องนี่ครับนาย
มันลามแต่บน มันลามแต่บนมาครับ พอทางของมันสุดนี่เนาะ มันลามมาบนมาแล้วก็มาไหม้
เข้าไปครับผม
แจ้งครับ แจ้งครับ ทำหนังสือมา ผมไปทำหนังสือไป ชาวบ้านนี่ก็เป็นชาวบ้านเนี่ยเขา
เขาครับ เอาหัวไป
ครับ
เรียกว่าเขาเผา เขาเข้าไปหา เขาเรียกเผาเพื่อรอเนี่ย แต่ผมรู้ว่าทหารผมยืนยันว่า ยืนยันว่า ปืนนี่ปืนเนี่ย
ไปดู
มัน
ทำแนวอยู่
ทำแนวเนี่ย
ทำแนวครับ ทำแนวกัน
ถามแต่ทำแนวกว้างกี่เมตร 6 เมตร
ไอ้จุดนี้เขา
8 เมตรอะ มันบัดละ มัน
ไกลกว่า ทหาร ไกลอ่ะ
ไกลอยู่ครับ
นี่ก็ปล่อยมันไหม้ฮะน่ะ
แต่นี่ก็ทำ
เอาคนที่จริงผมรู้สึกว่า
ตรงไหนวะ
ที่นี่ก็ได้ครับนายครับ ตอนนี้จะมีทำข้างขาวอยู่
รอนะวันนี้นะ แล้วก็ไป
ไอ้ปลาแล้วเรารู้จะฝาเนี่ย ฝาแห้งแม่งแห้งที่สุดโฆษณาเลย
ครับผม ที่ยังหอเนี่ย
นี่มันเป็นลานด้วยอะ
ต้มก็ไม่ มันก็ชอบ